สวัสดีค่ะช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางทีวีไทยกับดิฉันกมลวรรณ ตรีพงศ์ค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2553 และพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาแก่นักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เวลา 10 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก โอกาสนี้ทรงวางผ่านพุ่มถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงเป็นประธานพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2553 ณ หอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงกราบและประทับพระราชอาสน์ โอกาสนี้หัวหน้านักเรียนนายร้อยนำนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 4 สวดมนต์ไหว้พระและไหว้ครู จากนั้นผู้แทนนักเรียนนายร้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพานดอกไม้ธูปเทียนแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่นักเรียนนายร้อยมาตั้งแต่ปี 2523 นับเป็นเวลา 30 ปีซึ่งภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษานี้ทรงสอนนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 4 ในวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยและประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออก การนี้ทรงเจิมตำราเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจแก่นักเรียนนายร้อย จากนั้นพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาประจำปีการศึกษา 2553 ประกอบด้วยเหรียญทองคำแก่นักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 1 ถึง 4 ที่มีผลการศึกษาดีเลิศและเหรียญเงินแก่นักเรียนนายร้อยที่มีผลการศึกษาดีมาก โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่นักเรียนนายร้อยความสำคัญตอนหนึ่งว่า
แต่การที่มาศึกษา กับครูบาอาจารย์ในโรงเรียนนั้นถือว่าเป็นโชคดีเพราะว่าครูบาอาจารย์แต่ละท่านก็ย่อมที่จะ กลั่นกรองเอาความรู้ให้ วิธีการที่จะศึกษา แล้วก็จะเป็น โอกาสที่ ดีที่สุดของชีวิตคือโอกาสที่เราอยู่ในโรงเรียนเรียนหนังสือนี้ก็ขอให้ ตักตวงเอาประโยชน์นี้และตั้งใจเต็มที่ อย่างที่ สวดมนต์เมื่อกี้นี้ครูบาอาจารย์ก็จะประสาทวิชาให้ และก็จะอบรมจริยาซึ่ง หมายถึงนอกจากหมายถึงสิ่งอื่นที่นอกจากวิชาความรู้ ที่ให้ ที่เราจะต้อง มี คือ เราจะต้อง มี ความรู้สึกนึกคิดที่ดี มีคุณธรรมมีความตั้งใจดีต่อ ผู้อื่นต่อเพื่อนต่อครูบาอาจารย์ จะต้อง มี ระเบียบวินัย และก็การ รู้จัก ที่จะ รับผิดชอบคือเป็นผู้นำที่ดีซึ่ง เป็นเรื่องจำเป็นมากสำหรับ หน้าที่การงาน ในฐานะเป็นทหาร และต้อง มี สุขภาพร่างกายให้แข็งแรงให้พร้อมที่จะปฏิบัติ งานปฏิบัติหน้าที่ได้ ถ้าทุกคน พยายามฝึกฝนตัวให้ พร้อม ใน ทุกๆด้าน อย่างนี้แล้ว ก็เชื่อแน่ว่า จะประสบความสำเร็จใน การศึกษาเล่าเรียนและการที่จะไป ปฏิบัติงานต่างๆในอนาคต
ปัจจุบันโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจัดหลักสูตรการเรียนการสอนเป็น 4 ชั้นปี รวม 11 สาขาวิชาอาทิ วิศวกรรมโยธา เคมีประยุกต์ทางทหารและสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา โดยมีนักเรียนนายร้อยรวมทุกชั้นปี 700 นาย